ผู้ไม่รู้ปฏิจจสมุปบาทยังมีหน้าที่ต้องอบรมสติดูก่อนพิขุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งชรามรณะซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะซึ่งข้อปฏิบตัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะตามที่เป็นจริงเขาพึงอบรมสติเพื่อให้รู้ในชรามรณะ ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชรามรณะนในความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชรามรณะตามที่เป็นจริงดังนี้ดูก่อนภิกุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งชาติซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชาติซึ่งความดับไม่เหลือแห่งชาติซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชาติตามที่เป็นจริง <ucking> เขาพึงอบรมสติเพื่อให้รู้ในชาติในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งชาติในความดับไม่เหลือแห่งชาติในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งชาติตามที่เป็นจริงดังนี้ดูก่อนพิกุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งภพซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งภพ ซึซ่งความดับไม่เหลือแห่งพบซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งพบตามที่เป็นจริงเขาพึงอบรมสติเพื่อให้รู้ในพบในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งพบในความดับไม่เหลือแห่งพบในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งพบตามที่เป็นจริงดังนี้ดูก่อนพิกูทั้งหลาย บุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งอุปาทานซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งอุปาทานซึ่งความดับไม่เหลือแห่งอุปาทานซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งอุปาทานตามที่เป็นจริงเขาพึงอบรมสติเพื่อให้รู้ในอุปาทานในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งอุปาทานในความดับไม่เหลือแห่งอุปาทานในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งอุปาทานตามที่เป็นจริงดังนี้ดูก่อนพิกุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งตันหาซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งตันหาซึ่งความดับไม่เหลือแห่งตันหาซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งตันหาตามที่เป็นจริงเขาพึงอบรมสติเพื่อให้รู้ในตัณหา ใ,ในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งตันหาในความดับไม่เหลือแห่งตันหาในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให er ้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งตันหาตามที่เป็นจริงดังนี้ดูก่อนพิขุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งเวทนาซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งเวทนาซึ่งความดับไม่เหลือแห่งเวทนาซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนาตามที่เป็นจริงเขาพึงอบรมสติเพื่อให้รู้ในเวทนาในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งเวทนาในความดับไม่เหลือแห่งเวทนาในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งเวทนาตามที่เป็นจริงดังนี้ดูก่อนพิภูทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งผัสสะ ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งผัสสะซึ่งความดับไม่เหลือแห่งผัสสะซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งผัสสะตามที่เป็นจริงเขาพึงอบรมสติเพื่อให้รู้ในผัสสะในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งผัสสะในความดับไม่เหลือแห่งผัสสะในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งผัสสะตามที่เป็นจริงดังนี้ ดูก่อนพิกุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งสลายตนะซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสลายตนะซึ่งความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะตามที่เป็นจริงเขาพึงอบรมสติเพื่อให้รู้ในสลายตนะในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสลายตนะ ในความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสลายตนะตามที่เป็นจริงดังนี้ดูก่อนพิกุุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งนามรูปซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งนามรูปซึ่งความดับไม่เหลือแห่งนามรูปซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งนามรูปตามที่เป็นจริงเขาพึงอบรมสติเพื่อให้รู้ในนามรูปในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งนามรูปในความดับไม่เหลือแห่งนามรูปในข้อปฏิบัติเครื่องทศํศาสตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งนามรูปตามที่เป็นจริงดังนี้ดูก่อนพิกูทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งวิญญาณ ซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งวิญญาณซึ่งความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณตามที่เป <bur> ็นจริงเขาพึงอบรมสติเพื่อให้รู้ในวิญญาณในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งวิญญาณในความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณในข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งวิญญาณตามที่เป็นจริงดังนี้ ดูก่อนพี่กุทั้งหลายบุคคลเมื่อไม่รู้ไม่เห็นซึ่งสังขารทั้งหลายซึ่งเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสังขารซึ่งความดับไม่เหล ie ือแห่งสังขารซึ่งข้อปฏิบัติเครื่องทำสัตว์ให้รู้ถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขารตามที่เป็นจริงเขาพึงอบรมสติเพื่อให้รู้ในสังขารทั้งหลายในเหตุให้เกิดขึ้นแห่งสังขารในความดับไม่เหลือแห่งสังขารในข้อปฏิบัติ เครื่องทำสัตว์ให้ลุถึงความดับไม่เหลือแห่งสังขารตามที่เป็นจริงดังนี้